ครับผมสวัสดีครับสวัสดีอาจารย์สวัสดีคุณพ่อ ทุกท่านทุกคนคือเก่าล่ะครับมื้อนี้ก็ พบกับผมอีกแล้วครับเช่นเคยครับก็ นี่แหละครับว่าสิส่งลูกนกแหละครับแต่ว่า มี ก็ แม่นผู้ใดนะครับมา <laughs> เบิ่งลูกนกนำมาซั่นว่า ก็เอาครับเดี๋ยว นี่แหละครับมื้อนี้ก็ว่าจะได้ส่งนกแล้วครับก็สิ นั่นแต่ว่าหังมีอาจารย์ใหญ่มาเล่นน้ำครับแต่เช้าเลยก็โทรบอกโทรมาหาให้ไปฮับซ้ำเด้ครับบ่แม่นมาเองพร้อมนะ <laughs> ไปฮับมาแต่เช้านะครับแล้วก็นี่แหละมาเล่นมาเบิ่งนกว่าซั่นเดี๋ยว ไปสวัสดีทักทายครับว่าแม่นผู้ใดคุณพ่อครับ คุณพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาหยังเนาะครับเนี่ย
โอ้พอจิมมันเรียนน้ำโลกเกี่ยวกับแล้วว่าประชมนก ว่าลูกที่ส่งนกไปให้ก็เลยมาเรียกนกให้ว่าเกี่ยวตัวผู้ตัวแม่ส่งให้เพิ่น
โอ้ครับ
ย่านส่งไปแล้วย่านบ่ถึงตัวผู้
ครับ
เลยมาเบิ่งให้
บัดนี้เบิ่งแล้วสรุปครูที่
เบิ่งแล้วสรุปแล้วว่า
เป็นผู้แม่อยู่เนาะ
แม่นโอเค
ครับครูเฮาที่ส่งไป
เบิ่งให้แล้ว
บ่เป็นหยังครับถึงแม่นสิแม่นนกคันเป็นนกแม่ทั้งสองเดี๋ยวบ่เป็นหยังครับผมเปลี่ยนเอาตัวผู้ให้แต่ว่าที่แน่ๆมันต้องเป็นผู้แม่แท้ล่ะครับนกอะ
คือว่ามาเบิ่งให้มาเรียกให้ว่าส่งไปแล้วมันสิบ่ได้ส่งหลายเที่ยนะ
ครับ
สิบ่ผิดหวังนะ
ครับถูกต้องอยู่ดอก
เลยมาเบิ่งให้
คือผู้แม่อยู่เนาะพ่อเนาะ
แม่น
เอาครับ ก็นี่แหละครับลูกนกอยู่ในนี่แหละครับคู่นึงอันคุณพ่อเบิ่งแล้วว่าคือผู้แม่อยู่ว่าซั่นว่า
มีปูสองตัว แม่สองตัว มันลูกนกคนละคู่แต่ที่พ่อที่ว่าจะส่งไปนั่นตัวผู้ร้านเรียกให้แล้ว
เออ
แล้ว
ผู้แม่อยู่เนาะ
แม่นตัวแม่
ครับ ผมก็คิดว่าผู้แม่นะครับที่จะส่งไป
ส่งไป
ครับลูกนกอะ
ตัวผู้ตัวหนึ่งตัวแม่ตัวหนึ่งคนเดียวกัน
นี่ครับไอ้ลูกนก นะครับตัวน้อย ตัวน้อยตัวหนึ่งแล้วก็ตัวคูอยู่พุ่นนะครับพุ่นอีกตัวหนึ่ง
พี่ตัวผู้ตัวผู้ยกพี่
ตัวพุ่นตัวพุ่นตัวผู้พนักคุณพ่อว่านะครับ
ตัวพี่ยกพี่พี่ตัวผู้ยกพี่
โอ้นะครับนั่นตัวผู้
พี่ตัวผู้
นี่ครูมันแกนี่ตัวแม่
นั่นตัวแม่
ครับเอา
ที่จะส่งไปเมื่อน่ะ
กะทิพูดแล้วครับกะ ให้มันกินหญ้ากินน้ำไว้อิ่มๆก่อนครับจังสิ ส่ง จังสิเอาใส่กล่องครับนะครับ
นี่คือตัวผู้
นี่ตัวนี้ที่พ่อกินว่าคือตัว
ลูกบองหลา เจ้า ตำรับหมาย
มื้อนี้ก็นกแยก
เป็นต่อว่าผิดหวังเจ้าบังหลา
นี่ก็แยกลูกนกแยกขึ้นไว้ครับ ส่วนมือปืนก็ ยังบ่ทันทำงานครับเพราะว่า แม่นั่นคอกนี่ก็บ่ทันไข่ครับคอกนี่ก็ยังบ่ทันไข่เดี๋ยวรอบองลาผสมไข่ออกมาก่อนครับ คาดว่าน่าจะไข่พร้อมกันแหละครับ
เจ้าบังลานี่ ลูกน้ำทุโตแล้วก็จังอยู่ทุโต แล้วก็เจ๊งคือพอทุโตทำทุโต
ตัวนี้ก็ขันแล้วล่ะพี่น้องถ้าว่าตัวคูมันผมส่งไปบึงกาฬนะครับ01แต่ว่าตัวนี้เป็นห่วงขา02ก็ขันแล้วคือกันนะครับแต่ว่าสงสัยว่าจะเป็นนกแม่เพราะว่าขาบ่ใหญ่ครับ ขาเป็นน้อยๆนิ้วน้อยๆบ่คือตัวที่ส่งไป ตัวที่ส่งไปสิขาใหญ่นิ้วใหญ่กว่าครับ อาจารย์ทางบึงกาฬก็ว่ามันขันเริ่มหยังแนวละ ตัวนี้ก็เป็นคู่กันก็เก็บไว้ครับก็เก็บไว้ก่อนเพราะว่าเพื่อตัวนั้นเป็นเพื่อมันอาจจะเป็นตัวผู้ทั้งสองก็ได้หรือว่าเป็นตัวนี้เป็นตัวผู้ตัวนั้นเป็นตัวแม่ก็สิได้ส่ง ไปทดแทนคือเก่าแหละครับ ครับก็ กล้องก็เตรียมเรียบร้อยครับ ก็เตรียมส่งเรียบร้อยครับ ครับ ว่ามื้อนี้บ่ได้ไป เฮ็ดงานเด้อเนาะคุณพ่อ
บ่ว่าเลยไปเฮ็ดงานมัน ก็เลยว่างก็เลยว่าเล่นน้ำลูก มาชมนก
โทรหาผมตอนเช้าก็เลยขี่มอไซค์ไปหับครับว่าบ่มีรถมาว่าซั่น
มาชมนกแล้วก็ว่ามาเรียกให้ว่าที่ส่งนกให้เพื่อนนั่น เรียกตัวที่ว่ามันเป็นตัวผู้ให้เพื่อนนั้นจะบ่ได้ส่งหลายเสียนะ
ครับ
มันจะบ่ได้เสียค่าส่งนะ ครับมันคือว่าครับมันเพิ่นซื้อเป็นคู่ก็ได้ส่งไว้เป็นคู่ทีนี้
ครับ เอาครับ
เพราะว่า มันมีเสียงขี้ไหล คนทำพอเปียบเลยว่ะ เสียง คนมันที่เป็นตัวผู้แล้วเสียงไหม คน คน เสียงเขา เสียงตั้งกับนกปลาเขาไหลดิเสี
ครับ เสียงขันกับประมาณนี้แหละครับไอ้ตัว
ยงมวนเสียงมวนกว่ากันไหล
ลูกบองหลา02ครับที่ว่าคู่กันตัว01ผมส่งไปให้อาจารย์ทั้งบึงกาฬ บัดนี้ตัวนี้ก็เลยสงสัยนี่นะครับว่าสิเป็นผู้หรือแม่
ฟังเสียงก็ว่าแม่นกผู
นะครับแต่ว่าเสียงก็คือเสียงใหญ่เสียงแห้งอยู่ครับเสียงมวนดีอยู่ คุณพ่อกิมว่าคือนกผู้หรือนกแม่ครับ
มาว่าตามสังเกตฟังเสียงเนี่ยว่ามันนกผูล่ะ
ครับ
เพราะว่านกแม่มันสิเสียงแผ่ว
เนาะ
นกแม่มันสิเสียงแผ่ว
ตัวนี้
เสียงมันสิบ่ออกกุ๊กกุ๊กกุ๊กนกแม่มันออกกุ๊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 ก นี่มันออกกุ๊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 ก
โอ้
มันกุกน้ำไหลเนาะ
โอ
มัน้กุกน้ำไหล
มันลงกุกควายกับกุกแหน่นก็กัน
กุกเนี่ยนกกันนกแม่มันอยู่กุ๊ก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  นกผูมันอีกกุ๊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 กเลยเนาะนี่มันอ้อกกุกแห้งเนาะกุกแห้ง
โอ
กุกกุกแบบว่าคือคล้ายๆครับ นั่นมันเดียวหยด ใช้ปูนมันดังปุ๊กเนี่ย
อืม
นั่นเนาะ เพราะมันกุกน้ำหยดเนาะ
อืม
ลักษณะมันก็ตัวผู้ล่ะลักษณะ
คืออยู่
เสียงก็ว่ามันตัวผู้
อ่า
เนาะ
แล้วอีกเทคนิคการเบิ่งอันไหนก็ที่ว่าให้พอว่ามันบินตอนมันบินอิหยัง
การบินพอตามพอเบิ้งเนาะ
ครับ
ตามที่ว่าลูกมาให้เบิ้งนี่การบินที่ส่งไปเพื่อนนี่การบินเขาสิเบิ้งกันว่า เวลามันบินปั๊บไปจับค้อนปั๊บนี่ข้าตัวผู้นี่มันบินไปจับค้อนปั๊บนี่หางมันนี่งามปั๊บเนาะ หางมันนี่งามลงมัน
แล้วก็เด้าขึ้นเงียบ
แล้วก็ค่อยเด้าขึ้น
อ๋อ
เนาะข้าตัวแม่นี่ปั๊บปั๊บบินจับปั๊บนี่มันนี่หางมันนี่เงื้อปั๊บแล้วมันก็ดิเงื้อเอาลงกันเนาะ
โอ้กลับกันมันเถอะ
กลับกัน
ตามที่พอสังเกตว่าไง
ตามที่พ่อเคยเลี้ยงหมาเนาะ ตามที่พ่อเคยเลี้ยงหมาเนาะตามที่ว่า
อืม
เคยเลี้ยงนกเขาใหญ่มากับบ่แม่น้อยปีเนาะ
ครับ
เริ่มเลี้ยงนกตั้งแต่อายุ13 14 ปีพุ่นเนาะแต่ว่านี่
ม่วน
ก็อายุก็สิ60แล้ว
ครับ แต่ว่าอยู่โคกอยู่ป่ากันก็
คือกัน
โอ้เวลามันบินจับงาไม้แห้งหรืองาต้นที่เฮาเหลียวเห็นน่ะ
เบิด ตอนเขาเดี๋ยวเห็นน่ะ
เฮาสังเกตเบิ่งแบบนี้
เขาสังเกตเบิ่ง นกป่านมันจะบินมา มันจะมาหานกต่อเขานี่มันจะบินมาเนาะตีกระไรปั๊บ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 มานี่
ครับ ตัวผู้กับตัวแม่เนี่ยตัวใดที่มักบินมาก่อน
ส่วนมากตัวผู้กับตัวแม่ตัวแม่จะบินมาก่อน
โอ้บัดนี้สังเกตเบิ่งจากหมองนี้
ตัวแม่จะบินมาก่อนมานี่ตัวผู้มันจะ บินน้ำก้นมันนี่จะส่วนตัวแม่ไว้ปั๊บเลย ส่วนตัวแม่ไว้เพราะให้ตัวแม่เขามาหา
อ๋อ
บัดนี้พอมันจับ ปั๊บนี่ตัวผู้มันจับปั๊บนี่หางมันนี่งุ้มปั๊บแล้วก็เงยขึ้น
นี่คือตัวผู้แท้
นี่คือตัวผู้
โอ้อันนี้เทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ เทคนิคแบบที่ว่า
ตามที่สังเกตแล้วก็
มองไกลๆจังแท้ แบบที่ว่าเฮายังต่อบ่ทันได้หรือว่าตอนที่ว่ามันจับงาไม้อยู่น้ำปลาจังแท้
จับน้ำไม้น้ำปลาแค่สมมติว่ามันนกตอเขาขันปั๊บมันบอกนกตอค้อนเนาะ
ครับ
นกตอค้อนมันนี่ พอนกตอ เขาเหียบเลี้ยงเนาะคือว่าเอื้อนเอานกป้าเนาะ นกตอเขาสิเอื้อนเอานกป้าเนาะเหียกเลี้ยงเหียกเลี้ยงเหียกเลี้ยงวันนี้ ตัวแม่มันนี่ บินมาก่อนเลยเด้
อืม
ตัวแม่ที่บินมาปั๊บบัดตีสไลด์ตัวแม่ บัดตีสไลด์เด้
โอ
มันจะบินมาก่อนเลย
้
บินมาใกล้ๆกับนกตอบัดนี้นกผูตีสไลด์ดิ นกผูตีสไลด์ปั๊บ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 ขึ้น จำมาหานกแม่บัดนี้พอหอดนกแม่ปั๊บนี่ พอหอดนกแม่ปั๊บนี่ หางเราสิงูลงลงนี่ค่อยเงื้อขึ้นแล้วคูเส้นนกแม่นี่
อืม
นั่นเนาะ บางทีเราติดต้อนตัวแม่ออกแล้วเราก็จะเข้านกตัวห้อง
โอ้
เนาะ
ตอนที่พอไปต่อตะกี้พอสังเกตเบิ่งบ่งนี้ ก็เลยฮู้ว่านกผู้กับนกแม่เวลาจับค้อนแล้วมันเป็นจังได
มันอีต่างกัน
อันหมูอยู่ในกรงรวมจังซี่เฮาก็สังเกตเบิ่งได้แม่นบ่ครับเพราะว่า
สังเกตได้สังเกตได้
ตอนมันบินจับค้อนจังซี่
สังเกตได้
โอ้ตัวใดมันง่ามลงก่อนแล้วก็เงื้องขึ้น
นั่นคือตัวผู้
โอ้ครับ
นั่นคือตัวผู้
เพราะว่าเฮาเอาใส่ค้อนจังซี่นี่มันก็เบิ่งได้คือกันเนาะพ่อเนาะสังเกตเบิ่งเลยว่ามันบิน
เบิ่งได้เบิ่งได้เบิ่งได้คือกัน
เวลามันบินน่ะเวลามันจับเฮาก็จังเบิ่งเอาเนาะพ่อเนาะ
เบิ่งได้
อืม
เพราะว่ามันจังอยู่ในกรงที่เนี่ยมันสิเต้นจากก้อนนี้ไปก้อนนั้นปั๊บบัดนี้หางมันงามลงลงก็จะเงื้องขึ้น
โอ้
ถ้ามันบินไปจับปั๊บเลยหางมันเงื้องขึ้นแล้วก็งามลงคือตัวแม่
โอ้ครับ นี่ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งที่ว่าเบิ่งแบบบ่ต้องเบิ่งด้วยตาเปล่าก่อนเนาะพ่อเนาะเบิ่งแบบบ่ต้องจับนกหยังที่นะ
บ่ต้องจับ
อ๋อครับ
แล้วตะเกียบดากนี่ก็บ่เกี่ยว
หลัง
ล้างโตนี่ตัวผู้ เกียบดากห้างก็มี
โอ้มันบ่100%เนาะถ้าว่าซั่นสูตรเนี่ย
แล้วนี่ตัวแม่นี่เกียบที่ก็มีเกียบที่นี่เพราะหยังคือว่ามันบ่ทันไข่
โอ้
ข้ามันจะเริ่มที่ไข่เลยเกียบมันสิห่างคือไก่เฮานี่ล่ะ
ครับ
คือไก่แมวนี่ข้ามันตัวผู้เซิงแล้วเรารอมันสิไข่นี่เกียบดากมันสิห่างออก ห่างออกขยายออก
อืม
บัดมันไข่แล้วมันฟักแล้วเกียบดากมันอีกที
อ๋อ
นกตัวผู้นี่นกตัวผู้นี่เขาคำเหนียบดากมันนี่ เหนียบดากมันนี่ มันอีกทีแล้วมันอีกแข็ง
อ๋อครับ
มันอีกแข็ง ที่เราแข็งเนาะ นกเขาไงเขาจะว่ากันตาม เหยียบดากมันนี่ ไม่จิ้มหูไม่เห็นขุนหัวน่ะ มันจะเขาล้มพอดีตัวผู้ ถ้าห่างกว่านั้นคือตัวแม่
อืมครับ
เขาจะว่าคือกันเขาใหญ่คือกันเนาะ
โอ้แต่ว่านกเขาใหญ่หมู่มันห่างกับมีคือกันเนาะตัวอันตัวผู้อะ
หมูมันห่างกับมีกันตัวผู้ตัวแม่นี่
มันบ่
ตัวมันหวานไข่เกียบดาบขี้ยิบว่ามันตัวผู้บ่แม่น
ครับ อืม
เนาะ
ครับ ก็ สังเกตเบิ่งนี่นะครับคันเราบ่ได้จับ
เขาบัดนี้เขาสังเกตเบื้องหางมันเวลามันนั่น เขามาเลี้ยงมันสังเกตเบื้องหางมัน
ครับตอนนี้ก็
เวลาจับก้อน
นกก็เหลือบ่หลายแล้วครับพี่น้องก็ส่งไปให้อาจารย์ทั้งกรุงเทพแหน่ทั้ง นี่ครับมื้อนี้ก็ว่าสิส่งไปทางปลายทางระยองอีกนั่นแหละครับ ก็สิ นะครับถ้าไอ้รถเพิ่นโทรมาแล้วก็จังสิได้เอาออกไปส่งครับเพราะว่าเดี๋ยวผมสิปล่อยลูกนกนะครับเนี่ยปล่อยให้เขากินหญ้ากิน กินน้ำกินหยังอิ่มๆก่อนแล้วค่อยเอาใส่กล่องครับ ว่าใส่กล่องกับผมก็ใส่น้ำใส่อาหารไว้เรียบร้อยแล้วล่ะแต่ว่าเดี๋ยวให้ปล่อยให้เขานี่นะครับกินอิ่มๆก่อนครับแล้วค่อยจับเทียเดียวเลย
มีแล้วก่อน
ครับก็
ก็สิบินแล้วก็
ประมาณนี้นะครับก็
ส่ง
เอาไว้ประมาณนี้ก่อนครับ เอาครับ <laughs> อาจารย์ใหญ่เขาเห็นนกตัวนี้คันดูตัวดูก็สงสัยครับ
มันอาจจะเป็นตัวชมพู่ก็ได้
ครับตอนนี้กำลัง <laughs> จ้องครับ
แต่ว่าพอฟังเสียงบางมันตัวผู้แล้ว พอฟังเสียง ว่ามันตัวผู้ มันแฝดอย่างนี้เด้
อืม
ตัวผู้คู่ก็มี มันแข้งมันขาก็ว่ามันแม่นล่ะ ฟังเสียงก็ว่าแม่น
เสียงขึ้นนกผูอยู่เนาะ
แม่นมันกกกุกมันกุกน้ำหยด ขาก็แม่นเสียงก็แม่น รูปร่างก็หัน
ก็เบิ่งยากคือว่าล่ะครับพี่น้องนกบ่ได้ใส่อันแล้วเขาบ่ได้เจาะเลือดตรวจเพศเนาะ นะครับเดี๋ยวรอบต่อไปพุ่นล่ะครับมีอันนั่นก็สิเฮ็ดแบบ
หลังหามันตัวนั้นมัน บ่นั่นเขาก็ค่อยเปลี่ยนให้เพิ่น
ครับ
เขาก็เปลี่ยนให้เพิ่น
ก็ว่าจังท่านล่ะพ่อก็ คันครับคันตัวพุ่นเอาไปเราเป็นตัวแม่นะคันตัวนี้เป็นตัวผู้ก็สิได้ส่งตัวนี้ไปให้เพิ่น นั่นเฮารับประกันอยู่แล้วครับ
ถ้ามันว่าเพิ่นว่าตัวนั้นเป็นตัวแมวก็ส่งที่ไปให้
ครับ เพราะว่าตัวนี้พอว่าคือตัวผู้ล่ะติ
100% คิดว่า คือลักษณะการย่าง การขัน
อืม
ลักษณะการย่างการขัน มันเมียนล่ะ
เห็นนี่ บินแล้วงามลงแล้วเงื้องขึ้นมาหั่นน่ะ
เรียกเนี่ยคือว่าพ่อบอกกันละ
แต่ว่า ต้องรอให้มันบินอีกก่อน ถ้าว่าตัวชงไปมันเป็นตัวจังได้กับตัวผู้ล่ะตัวนั้นมันขาใหญ่เหี้ยขันคู่นะแต่ว่าตัวนี้มันตัวน้อยมันเนี่ย นะครับที่ทรงตัวนี้คุณพ่อว่าเป็นตัวผู้แต่ว่า ผมว่ามันคือนกแม่ครับมันตัวน้อยตัวป้อม
ตัวนี้ตัวแม่นี่
แม่นวะ
ย่างอยู่เนี่ย
เต้
นกแม่
โอ้
ย่างนี่นกแม่
นี่ครับ
เนี่ย มันคนละรุ่นเนาะ
แม่นครับนกคนละรุ่นนะพ่อ
มันคนละรุ่น มันคนละรุ่น ถ้ารุ่นน้อยๆนี่ตัวนั้นตัวผู้คน อยู่มุมๆหมด
อืมครับ
อยู่มุมๆหมดตัวผู้ ถ้ารุ่นน้อยเนาะ ถ้ารุ่นน้อย อันนี้อีกรุ่นหนึ่ง
มันสิเบิดแล้วล่ะพ่อเขาจะเอาไปเบิดแล้วล่ะ สิได้เหลือไว้ซ้ำบ่บุเนี่ย
<laughs> เอากับเพิ่นอยากได้ก็ให้ตัวลูกเลย
ยังว่าแหละครับ
คือว่าบ่ง่ายว่าคือว่าเฮา
คนมันมักน้ำกันเนาะ
บ่ง่ายว่านักกีฬานกเนาะ
ครับ
ผู้เพิ่นมาเขาก็ต้องเอาให้เพิ่น
ยังว่าแหละครับ
ถ้ามันเพิ่นมาเขาก็ต้องให้เพิ่น เขาก็รับประกันแค่ว่ามันเป็นตัวผู้ตัวเมียเขาก็รับประกันเปลี่ยนให้
ครับ
คือว่า คนมาคือกันเนาะ คนมาคือกัน มันเป็นแบบ ว่าไงว่า เป็นกีฬาก็ไว้เนาะ
ครับ
ว่าคนรักนก คือเขามักนี่ละเพิ่นมักเขาก็ต้องให้เพิ่น ว่าแต่เพิ่นมักเขาก็ ส่งไปให้ วันนี้เขาก็รับประกันว่า ถ้าเป็นตัวแม่เขาก็เปลี่ยนคืนให้นี่ตัวแม่
ครับ
นี่
นี่นะครับพี่น้องครับประมาณนี้นะครับกับ
แม่
คุณพ่อจิมมาเล่นมาส้มเบิ้งนกลูกนกว่าสั่น ไป นี่ครับวันนี้ก็จะได้ไปส่งให้เพื่อนแล้วครับเดี๋ยวจักหน้อยก็จะได้เอาลูกนกใส่กล้องนะครับ นะครับคู่นี้ครับ
คู่นี้ละ
ได้ส่งคู่นี้ไปนะครับลูกนก นี่ครับก็ประมาณนี้ครับเอาพี่น้องคลิปนี้เนี่ยครับผมก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้เห็นคลิปนี้ด้วยครับก็จะได้หาคลิปเกี่ยวกับนกเขามาฝากพี่ฝากน้องฝากคุณพ่ออาจารย์ทุกท่านทุกคนคือเก่ากาเมื่อนี้ขอลาไปก่อนกับคุณพ่อจิมคุณพ่อจิมสวัสดีครับ
ครับ